มีอะไรใหม่ๆในโซเชียลบ้างเนาะ โอ้ my god ดูนี่สิ วงบอยแบนด์หล่อสุดๆเลยอะอยากไปดูบ้างแล้วว่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า บอกพี่เอกก่อน ไม่รู้ว่าวันนี้อยู่บ้านหรือเปล่านะ หรอ
ฮะว่าไง
พี่เอกเหรอ
มีอะไรอ่ะ
พี่ฝนอยากดูบอยแบนด์อะ
โอ้ยเดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง โหพี่ฝนโทรมาเลยแต่เช้านี่วันอาทิตย์แท้ๆง่วงนอนอยู่เลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวเลยเดี๋ยวนะ พี่ฝนเงียบกริบ
หลังบ้านหลังบ้าน
อะไรล้างบ้านล้างบ้านใครจะล้างบ้านอะไรกัน
หลังบ้าน
ปุ๊กปิ๊กเห็นพี่ฝนไหมเขาบอกว่าหลังบ้านพี่เอกฟังยังไงอ้าวอ๋อ sorry หลังบ้านเหรอ
หลังบ้านเร็วๆ
ไหนอะหลังบ้านไม่เห็นมีเลยอะโอ้อยู่นี่เอง
นี่ไง
เอาว่าไงอะอุ้ยเดี๋ยว
พี่ฝนอยากดูวงบอยแบนด์น่ะ
บอยแบนด์เหรอ
อ๋อบอยแบนด์
แบบ บอยแบบไหนอะ
ก็บอยอ่ะผู้ชายอ่ะ
เต้นเต้นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่หล่อหล่ออ่ะหล่อหล่ออ่ะพาไปดูหน่อยจี้
โอ้ตอนนี้เขาปิดอยู่ไงมันข้ามเมืองกันไม่ได้อะแล้วทำไงกันดีอะคราวเนี้ย
เอา ก็อยากดูอ่ะ
อยากดูเลยเหรอโอ้ลำบากอีกแล้ว เอางี้ละกันเดี๋ยวพี่เอกไปลองหาวงของพี่เอกมาก่อนนะ
พี่เอกจะเต้นเองเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้แหละ เฮ้ยพี่ฝนนี่อยากดูอะไรแปลกๆอะ เฮ้ย ยืมจักรยานไปก่อนดีกว่า แล้วจะเอาใครมาเต้นดีล่ะเนี่ยโหเพื่อนพี่เอกก็น้อยซะด้วย เฮ้ยนึกออกแล้วก่อนอื่น จะไปใช้ใครเขาเต้นเนี่ย แวะมาซื้อของให้เขาหน่อยละกันเอาเครื่องดื่มชูกำลังหน่อยนะครับเอาแบบ กินเข้าไปเสร็จแล้วแบบเต้นอะเต้นไม่หยุดเลยเต้นยึกยักยึกยักเลย
งั้นเอาขวดนี้ไปเลยครับ รับรองเต้นกระจาย
โอเคเอาสัก3ขวดแล้วกันครับเพื่อความชัวร์
3 ขวดเลยเหรอครับ ได้เลยครับ
ใช่ๆอุ้ยขอบคุณมากเลยครับอันนี้คือกินปุ๊บเต้นปั๊บเลยใช่ไหมครับ
ขอให้สนุกนะครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ถูกต้องเลยนะครับ คนแถวไหนเนี่ยเอาเป็นว่าผมเอาหมดเลยแล้วกันนะครับ
ยินดีครับ คราวหน้าเชิญใหม่นะครับ
เดี๋ยวผมเอาไปทดลองใช้ดูนะครับ
ได้ครับผม คราวหน้าเชิญใหม่นะครับ
ต้องรีบไปต้องรีบไปก่อนที่จะเย็นค่ำซะก่อน นั่นไง สงสัยต้องเข้าบริษัทซะแล้วตอนนี้ เหลือลูกน้องอยู่กี่คนนะตอนนี้ ข้างหน้ามี2น่าจะยังไม่พอ ไปเก็บพวกข้างในมาด้วยดีกว่า <laughs> จอดจักรยานพี่ฝนไว้ตรงนี้แล้วกัน คงไม่หายแล้วมั้งปึ๊บ เฮ้ยพวกนายตามฉันมาเร็ว มานี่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  ข้างบนมีคนอยู่เยอะไหม
เยอะมากเลยครับ หัวหน้าจะทำอะไรเหรอครับ
เออตามมาเถอะตามมาเถอะนี่นี่นี่
หัวหน้าถืออะไรครับ
อ๋อฉันหยิบผิด
ผมแล้วตกใจหมดเลย
เฮ้ย ทุกคนทุกคนมานี่เร็วมีเรื่อง
หัวหน้าครับหัวหน้าไม่ได้เข้าบริษัทบ่อยเลยผมคิดถึงครับ
เอ้ยมันมีเรื่องมีเรื่องโอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด
มีเรื่องพวกเราหัวหน้ามีเรื่อง
ตามมาตามมาเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังระหว่างทาง
เร็ว เร็ว มันจะต้องเป็นเรื่องใหญ่มากเลยใช่ไหมครับหัวหน้า
โอ้โหใหญ่สุดๆสำหรับชีวิตฉันเลยมานี่
มาแล้วพวกเราหัวหน้ามีเรื่องพวกเราต้องช่วยหัวหน้าครับ
วิ่งตามมาตามมาเร็วๆ
หัวหน้าไปมีเรื่องกับใครมาครับ
อ๋อคือชาวเมืองซากุระทั้งหมดน่ะ
ฮะชาวเมืองซากุระอย่างนี้พวกเราจะต้องโทรเรียกหากำลังเสริมไหมครับหัวหน้า
ไม่ต้องหรอกเฉพาะพวกนายก็น่าจะพอแล้วแหละ
ผมว่าไม่พอแน่นอนหัวหน้าเอาไงดีครับ
นี่ แวะเข้ามานี่ก่อนแวะเข้ามานี่ก่อน
หัวหน้าไม่รีบไปเหรอครับ
คือฉันว่าเราคงต้องซ้อมมือกันสักหน่อย
ซ้อมได้เลยครับหัวหน้าแต่ว่าพวกเราก็ซ้อมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง
ไม่ใช่อย่างนั้นคือฉันน่ะถูกชาวเมืองทั้งหมดไม่ใช่สิเฉพาะ
หัวหน้าถูกชาวเมืองทั้งหมดจัดการอย่างนี้ไม่ได้แล้วพวกเราอย่างนี้ต้องไปลุม
ไม่ใช่ จะอุ้มขึ้นมาทำไมอุ้มขึ้นมาทำไมเอาลงก่อนเอาลงก่อนคือพวกนายเต้นได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว หัวหน้าเป็นไรหรือเปล่าครับหัวหน้า อะฮะอะไรนะครับหัวหน้า
ไหนลองสเต็ปให้ฉันดูหน่อยดิ
สเต็ปอะไรครับหัวหน้า
ใช่ นี่เลยเครื่องดื่มสำหรับนักเต้น
เครื่องดื่มสำหรับนักเต้นโอ้โหโอ้โหพวก้เราออกสเต็ปกันแบบสุดยอดเลยโอ้โหไม่คิดจะก่อนเลยนะว่าพวกเราจะเต้นเก่งขนาดนี้
โอ เฮ้ยพวกนายนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
หัวหน้าจะให้พวกผมไปเต้นสู้กับเขาเหรอครับ
เปล่าฉันจะให้พวกนายไปเต้นโชว์ในงาน
ฮะ เต้นโชว์ในงานแล้วที่หัวหน้าบอกมีเรื่องอะไรครับ
ก็นี่แหละ
ฮะเรื่อง
<laughs> เรื่องเต้นนี่แหละ
เต้นเหรอครับ
ใช่พอดีพี่ฝนน่ะเขาอยากดูวงบอยแบนด์แต่ว่าที่เมืองเราอ่ะไม่มี
โอ้ท่านประธานผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวพวกนายซ้อมกันไปก่อนละกันนะ
ได้ครับหัวหน้า
แล้วเดี๋
รับรองไม่ผิดหวัง
ยวฉันจะล่วงหน้าไปเตรียมการไว้ให้รีบๆตามมาล่ะ
หัวหน้า
หัวหน้าไม่ดูพวกผมเต้นก่อนเหรอครับ
โอ้โหแค่เห็นสเต็ปแค่นี้ก็โอเคแล้ว ต้องไปเตรียมการก่อนป่านนี้คนคงมาเยอะแล้วนะ เดี๋ยววิ่งยากแท้แถวนี้ เฮ้ยอึบอึบอึบ มากันช้าจังเลย
หัวหน้าครับ
เอ้า
หัวหน้า
เฮ้ยมาแล้วนี่พวกนาย
หัวหน้าเฮ้ยพวกผมเต้นกันตรงนั้นแบบเหนื่อยมากเลยครับพวกผมออกสเต็ปกันสุดยอดมากเลยครับ
อ้าว แล้วที่เหลือไปไหนมากัน3 คน
หัวหน้าครับหัวหน้าครับ
เอา
หัวหน้าครับ
มานี่เร็วมานี่เร็วทุกคน
หัวหน้าครับผมมาแล้วครับ
มาเร็วเข้าทุกคนในเมืองกำลังรอดูเราอยู่เร็วเข้า
ทุกคนในเมืองกำลังรอดูพวกผมเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วนายต้องขึ้นไปบนเวทีกับฉันนั่นไงมายืนดูกันเต็มเลยแม้กระทั่ง
หัวหน้าครับ
คุณตำรวจยังมาดูเลยอ่ะ
หัวหน้าครับพวกผมอายครับ
ไม่ต้องอายคนเยอะแยะกลัวอะไรมานี่เร็ว
หัวหน้าครับจะดีเหรอครับ
บอกว่าอย่าดันไปตรงกลางไหนบอกซ้อมแล้ว
คือว่าพวกผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับหัวหน้าครับ
เอาหน้ามาเดี๋ยวฉันเริ่มให้มานี่
หัวหน้าครับพวกผมอายครับหัวหน้าจะไปไหน
บอกว่าอย่าดันบอกว่าอย่าดันไปตรงนู้นสิ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหัวหน้าจะให้พวกผมเต้นหัวหน้าเป็นผู้นำก่อนได้ไหมครับ
ก็นี่ไงจะนำอย่าบังดิอย่าบัง
พวกผมตื่นเต้นนะหัวหน้า
มา ตามฉันมาแป๊บเดียวเองนิดเดียว
มันตื่นเต้นมากครับหัวหน้า
จะถึงแล้วอีกนิดนึงนี่แหละตรงนี้เลยละกันพร้อมแล้วนะมา
พร้อมแล้วครับหัวหน้า
นี
พ่ร้อมพวกเราสู้อย่าตื่นเต้น
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ นะ นายอย่าหล่นไปนี่ไม่ได้นี่
ทางไหนครับหัวหน้าทางไหนครับ
<laughs> นั่นแหละยืนตรงนั้นน่ะดีมากเอานะเดี๋ยวฉันจะออกสเต็ปเดี๋ยวนี้แล้วนะ นี่ชึบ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 ฮะ
หัวหน้าหัวหน้าครับ หัวหน้าทำโหหัวหน้า
<laughs> เป็นไงสเต็ปฉันสุดยอดไหมยึกยึกยึกคือ
โอ้โหสุดยอดเลยครับหัวหน้าเต้นเก่งกว่าพวกผมตั้งเยอะนะ
อือ อือ นี่อันนี้ถ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
งูเลื้อยกรึบกรึบกรึบ
สุดยอดมากครับหัวหน้า
โอ้ข้างล่างถ้าทางชอบใจกันน่าดูนี่สับขาหลอกกึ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 ก
โอ้โห หัวหน้าสุดยอดเยี่ยมมาก
นี่ยืนแอคโชว์ซะหน่อยโอ้โบกไม้โบกมือกันใหญ่ทั้งข้างหน้าข้างหลัง
โอ้โหพี่เอกบอยแบนด์กลุ่มนี้อย่างเท่เลยอะ
เออเท่ใช่ไหมล่ะพี่เอกคัดสรรมาเป็นพิเศษ
โอ้โห อย่างสวยสุดยอดเต้นแบบดีมากๆเลยนะ
<laughs>
เต้นแบบดีมาก
ไอ พี่เอกไปหามาจากไหนเนี่ย โอ้นี่ก่อนอื่นต้องวางหัวโตแล้ว แล้วเดี๋ยวพาพวกนี้ไปหาพี่ฝนดีกว่า <laughs> โอ้ยพาไปยากเหมือนกันนะพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆมาตามพี่เอกมาทุกคน
หัวหน้าไปไหนครับ
นี่ไปให้พี่ฝนคัดสรรตัวก่อนรอบต่อไป
คัดสรรตัวเหรอครับหัวหน้า
ใช่คราวหน้าพวกนายต้องขึ้นเต้นโชว์ใหญ่กว่านี้
พี่เอกไปไหนมา
นี่ไงพี่เอกไปเอาบอยแบนด์อีกกรุ๊ปหนึ่งมา
บอยแบนด์อีกกรุ๊ปนั้นก็พอแล้วนะ
ใช่ <laughs> พี่เอกว่ากรุ๊ปนี้ดีกว่ากรุ๊ปนั้นอีก
ไหน
นี่รอดูรอดูทุกคนเข้ามาได้เลย
ไหนยังไม่เห็นมีใครมาเลยพี่เอกหลอกแล้วเนี่ย
นี่มายืนนี่ดิมาดิฮัลโหลมาเร็ว
เดี๋ยวพี่เอกนั่นตัวอะไรอะ
<laughs> นี่ชุดนี้รับรองว่าชาวเมืองขำกิ้งแน่นอน
นั่นตัวอะไร
นี่
พี่เอกโอ้ยมันน่ากลัว
เท่ไหม โอ้สุดยอดไปเลยใช่ป่ะพี่ฝน
สุดยอดโอ้โหว่าแต่ทำไมหัวใหญ่ขนาดนั้นล่ะ
<laughs>